สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาชม บ้าน พร้อมสวนผลไม้ริมคลองนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงเนื้อที่ 349 ตารางวานะครับ เป็นบ้านพร้อมสวน ในสวนก็จะมีผลไม้หลากหลายนะครับ มีทุเรียน ประมาณ 20 ต้น แล้วก็ มังคุดต้นใหญ่ให้ผลแล้ว 1 ต้นนะครับ แต่ที่เหลือก็จะเป็นมะม่วงละมุดหมาก สวนนี้ตั้งอยู่ที่ตำบล ทุ่งควายกิน อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะครับ ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิประมาณ 170 กิโล ห่างจากศูนย์ราชการอำเภอแกลงประมาณ 10 นาทีนะครับ ไปทะเลก็ประมาณ 10 นาทีนะครับ จากตัวบ้าน ทะเลก็เป็นทะเลหาดแหลมสนนะครับอนุสาวรีย์เรือรบประแส ตัวบ้านตั้งอยู่ริมคลอง บ้านก็มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงนะครับ ผมพาเข้าไปชมบริเวณโดยทั่วของที่ดินแปลงนี้เลย ด้านหน้าก็จะล้อมรั้วคาวบอย แล้วก็รั้วลวดหนามไว้รอบที่ดินนะครับ ทางถนนเป็นทางสาธารณะนะครับ เป็นทางดินบดอัดที่แยกจากทางคอนกรีตเข้ามาประมาณ 500 เมตรนะครับ เป็นบ้านที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะครับ อยู่ริมคลอง เพื่อนบ้านก็มีตัวรอบที่ดินเรานะครับ ก็เป็นบ้านสวน หนึ่งบ้านก็หนึ่งสวนมีหนึ่งบ้านหนึ่งสวนมีหนึ่งบ้านนะครับ คลองก็เป็นคลองใหญ่นะครับ มีน้ำตลอดปี บริเวณด้านหน้าบ้านก็ยังมีพื้นที่ให้ต่อเติม เป็นลานจอดรถ ได้อีก เยอะเลยนะครับ เนื้อที่ใช้สอยยังอยู่อีกเยอะเลย จากบ้านไปร้านสะดวกซื้อในชุมชนก็ประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ถ้าเป็น 7-Eleven ก็อยู่ประมาณ 5 นาที จากบ้านไปพักผ่อนทะเลก็ประมาณ 10 นาทีนะครับ โครงสร้างก็ยัง ใหญ่โตนะครับ ยังสามารถที่จะต่อเติมห้องเพิ่มได้นะครับ แต่ปัจจุบัน ทำไว้เป็น 1 ห้องโถง 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ เป็นบ้านสไตล์พูลลอฟ อากาศดีนะครับ ลมเย็นเลยผมมารีวิวนี่ ลมพัดเย็นตลอด ภายในก็ปูกระเบื้องตีฝ้าไว้เรียบร้อยนะครับ มีเครื่องปรับอากาศ1ตัวในห้องนอน บ้านนี้ก็จะเข้าจากถนนสุขุมวิทมาประมาณ 3 กิโลเมตรเศษๆนะครับ อยู่ในชุมชนในหมู่บ้านชาวสวน ราคาเจ้าของตั้งขายอยู่ที่ 2,650,000 บาทนะครับ ค่าโอนค่าภาษีออกให้ทั้งหมดนะครับ เงียบสงบไม่วุ่นวายนะครับ เป็นส่วนตัวเลย ด้านซ้ายของตัวบ้านก็จะเป็นคลองสาธารณะ ด้านขวาก็จะเป็นที่ดินสวนผลไม้ของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นมะม่วงต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะครับ ที่อยู่บริเวณริมแดน แล้วก็จะมีหมาก ภายในสวนก็จะ มี พืชผักสวนครัวแล้วก็มีทุเรียนนะครับ ทุเรียนก็ประมาณ 20 ต้น มีทั้งรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ ที่ใกล้ให้ผลได้แล้วก็มีอยู่1ต้นนะครับทุเรียน แล้วก็มีมังคุดต้นใหญ่1ต้นที่ให้ผลได้แล้ว หาบ้านพร้อมที่ดินทำเกษตรแปลงเล็กๆนะครับแปลงนี้ก็ พร้อมเลย ดินดีน้ำดี น้ำใช้ในคลองนะครับมีน้ำใช้ตลอดไม่เสียเนื้อที่ในการขุดบ่อน้ำ ไฟฟ้าน้ำประปาก็เรียบร้อยติดตั้งไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นทุเรียนอีกหนึ่งต้นนะครับต้นนี้อายุประมาณ2ปีเศษ แล้วก็จะมีละมุด10ต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ทุเรียนที่ใกล้จะได้ลูกแล้วนะครับอายุประมาณ4ปี อันนี้เป็นละมุดนะครับละมุดก็มีอยู่10ต้น ทุเรียนเป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ หาบ้านพร้อมสวนไว้ทำกิจกรรมยามเกษียณนะครับ แปลงนี้ก็แปลงไม่ใหญ่นะครับเนื้อที่เกือบ1ไร่ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะครับ บริเวณโดยรอบของที่ดินก็เป็นสวนผลไม้ของเพื่อนบ้าน มีบ้านอยู่ทุกแปลงนะครับ สนใจเข้าชมพื้นที่ก็ติดต่อหนูเก๋เข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีพาเข้าชมพื้นที่ จากบ้านไปพักผ่อนทะเลก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะครับ สนใจก็ติดต่อหนูเก๋เข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีพาเข้าชมพื้นที่ดูแล้วไม่ชอบไม่ต้องเกรงใจนะครับ ยินดีพาชม ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีที่ดินแปลงใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ